เข้ามาได้นะจ๊ะ ตรงนั้นเดี๋ยวพี่อยากรู้มากเลยน้องๆครับ น้องๆขออ้าวมาสวัสดีตรงนี้ก่อนสวัสดีมากสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนแต่พี่มีปัญหาเคลียร์กับน้องๆเสื้อฟ้าตรงโน้นเนี่ยน้องขา น้องขาตอบพี่หน่อยค่ะ ขาทำอะไรอยู่คะ อะไรนะ รอพี่ดิวอยู่รอดิมารอตรงนี้มาขยับมาใกล้ๆมา อ่ะ นั่นแหละต้องมีหน่วยกล้าตายอย่างนี้ออกมาเลย นี่พี่อยากรู้ มาเดี๋ยวไม่มีใครขึ้นมาลงให้กันนะมาน้องมาแนะนำตัวตรงนี้ หนูชื่ออะไรครับ มาจากโรงเรียน บ้านราชวิถี นี่เรียกเพื่อนๆมานะเรียกเพื่อนๆมาเข้ามาดูใกล้ๆตอนนี้ พี่เหงาคนน้อย เรียกเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเดี๋ยวมีของส่งของแจกอะไรตรงนี้ด้วยมาร่วมลุ้นรางวัลกันรางวัลอะไรพี่ไม่รู้พูดไปก่อน มา โอ้มีเด็กๆน้อยๆน่ารักกลุ่มจิบกลุ่มจิบ แล้วป้าฝั่งนี้ล่ะ หันไปเถอะโอเค วันนี้ เราก็ มางานที่ชื่องานว่า มีใครตอบได้บ้างถ้ามีใครตอบได้เดี๋ยวเราให้รางวัล มีใครตอบได้ ตอบได้น้องคนนี้ตอบได้เอาตอบ มา เอาเลยพี่มีรางวัลให้ พี่มีรางวัลให้ มา พี่มีรางวัลให้ เด็กน้อยน่ารักน่ารักงานชื่อว่างานอะไรคะ งานอะไรแต่ว่าชื่องานชื่อว่าอะไรเอ่ย ร้อยใจร้อยมาลัยนะครับผมอันนี้คือรางวัลใช่ไหม น้องที่มีรางวัลให้นี่เลย นี่ เป็น gift voucher เป็น gift voucher นี่น้องได้ไปเล่นโบลิ่งกับเพื่อนๆเล่นโบลิ่งเป็นไหมครับ ไม่มีคาราโอเกะเล่นร้องคาราโอเกะได้ไหม ไม่รู้ หนู ชีวิตหนูเนี่ยตอนนี้ หนูฝันว่าหนูโตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร ไม่รู้ ที่หาคำตอบให้หนูได้ หนูควรจะเป็นเด็กดี หนูควรจะเป็นเด็กดีของแม่ใช่ไหม ค่ะ ดีมากดีมากนี่เอานี่ไปเลยรางวัลนี่อันนี้ถ้าเกิด ไม่รู้ร้องเพลงไม่ได้ เล่นโบลิ่งผมจะโดนลูกโบลิ่งทับตายตรงนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆพาเพื่อนๆไปมีไอซ์สเก็ตด้วยไอซ์สเก็ตที่เป็นน้ำแข็งนะลูกที่เป็นน้ำแข็งเอาน้ำแข็งขึ้นมา ถ้าหนูไม่รู้ยังไงหนูเอาน้ำแข็งขึ้นมาหนูใส่ไอติมกินก็ได้ ไปเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ เห็นไหมล่ะรางวัลแรกง่ายแค่นี้เองขอขอบคุณมากชื่อน้องเลยเอ่ย น้องกันน้องกันน้องกันขอบคุณมากไปลูกไปลูกไประวังโอ้ระวังระวังระวังเดินตกเวทีนะ อ่ะ โอ้ยพอได้นั่งแล้วรากเริ่มงอกเริ่มยกไม่ขึ้นเอานั่งฟังกันชิวๆไม่ดีไหม นะมีอีกหนึ่งเพลงที่เป็นความหมายที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนใครเคยดื้อกับคุณพ่อคุณแม่บ้าง นั่นไง นั่นไงอ้าวฝั่งนี้ไม่เคยดื้อเหรอดื้อไหม อันนั้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะ เพลงนี้เนี่ยอยากจะบอกให้รู้ว่า ยังไงลูกก็คือดวงใจของพ่อแม่ และพ่อแม่ก็เป็นดวงใจของลูกเหมือนกันครับเธอคือดวงใจของฉันครับ เหตุผลและเป็นเหมือนไฟ เขาให้ทุกอย่าง ละลายไม่เคย และเว้นหัวใจของใคร เหมือนฉันเป็นคนที่ไร้หัวใจ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จนเมื่อวันที่เธอได้เดินเข้ามา หัวใจของเธอ หายไป จากฉัน ก็ย้อนขึ้นมาที่เก่า เหมือนฉันได้เจอส่วนขาด เธอมาเติมเต็มให้ใจดวงนี้ไม่ว่างเปล่า เชื่อร้องได้ไหม เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้ สัญญา ฉันจะดูแลเธอไว้อย่างดี ขอให้เธอทุกวันตา ขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ ทำให้เธอเจ็บช้ำกันนาน เท่าไร นึกแล้วได้แต่ ละอาย ที่เคย ไม่เห็นความดีของเธอ เพิ่งรู้ความจริงในวัน ไม่มีใครที่ดีกับฉัน เหมือนเธอ ไม่ร้องตรงนี้ เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้ สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างดี ขอให้เธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ ใจ ของฉัน
กลางขันไปแล้วเหรอ กลางขันไปแล้วเหรอ
ขอเสียงปรบมือหน่อย ครับ อะไรเนี่ยลักษณะเป็นชนกลุ่มน้อยคอยกรี๊ดอยู่ไกลๆเนี่ยใครเนี่ยสองคนอะไรนะ คนสวยคนสวยลำพังอยู่นั้นอะไร นี่ไงมันสวยหมู่มวลตรงนี้เนี่ยเขามันหมู่มวลตรงนี้นะครับขอบคุณมาก